ขอสวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ เราก็จะมาทำการดึงข้อมูล API นะครับ จากกรมควบคุมโรคนะครับ ที่มี API ไว้ให้เราสามารถที่จะดึงข้อมูลเข้ามา เพื่อที่จะเขียนโปรแกรมในการแสดงผลออกมาที่แอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะดึงข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาแสดงผลที่โปรเจกต์เป็น พี เอช พี Framework ตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้ผมจะดึงมาสอง สองตัวก่อนแล้วกันนะครับ สองตัวก่อนให้เห็นภาพนะครับ ก็คือตัวสถานการณ์ covid ที่ในวันปัจจุบันนะครับ ก็คือ API ตัวนี้นะครับนะครับ API แสดงค่าประจำวันนะครับ แสดงค่าประจำวัน ซึ่งก็จะมีข้อมูลลักษณะนี้นะครับนะฮะมีข้อมูลลักษณะนี้นะครับ ก็ได้แก่ข้อมูล เดี๋ยวไปดูในหน้าเว็บนะครับ ได้แก่ข้อมูลติดเชื้อสะสมหายแล้วรักษาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสรุปข้อมูลตามช่วงเวลานะครับ ก็เริ่มวันที่หนึ่งมกราคมนะครับเป็นต้นมานะครับ ข้อมูลสรุปตามช่วงเวลานะครับ ข้อมูลสรุปตามช่วงเวลา ลักษณะการแสดงผลก็คืออ่าเป็นกราฟลักษณะนี้นะครับอ่าเป็นกราฟลักษณะนี้อ่าจริงๆผมมาเล่าแบบสรุปนี้ก็คืออ่าคือตอนตอนที่อัดตอนทำเนี่ยวิดีโอมีแต่มีแต่เสียงนะครับ ภาพไม่มา <laughs> มันก็เลยก็เลยไม่เห็นขั้นตอนในการทำนะครับ โอเค ก็ผมก็จะเล่าคร่าวๆนะครับ เล่าคร่าวๆก็คือ step แรกนะครับ ผมติดตั้งโปรเจกต์นะครับของ Yii Framework นะครับ ก็คือผมก็จะพิมพ์คำสั่งผมจะ change directory นะครับ ไปที่ root ของอตัว XAMPP นะครับ อยู่ที่ htdocs นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งในการสร้างโปรเจกต์นะครับโดยเอามาจากแพ็กเกจของ Yii two App Advanced นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Yii two Learning นะครับ อันนี้ถ้าใครมีโปรเจกต์ Yii Framework อยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะครับนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ Composer มันก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆให้เราเรียบร้อยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นผมก็ change directory ไปที่ folder project เรานะครับ ก็คือ Yii two Learning นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ init โดยผมจะ init initialize project เป็น development ก่อนนะครับ ก็คือเลือก ศูนย์ นะครับ จากนั้นมันก็จะถามว่าจะ initial application นะครับ เป็น development ใช่ไหมนะครับ ก็ตอบ yes นะครับแล้วก็ enter นะครับ มันก็จะทำการ generate ไฟล์ที่เกี่ยวข้องพร้อมกับ change permission ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็พิมพ์โค้ดแล้วก็ dot นะครับ ก็คือเปิด Visual Studio ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เปิด Visual Studio ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ก็ไปดู Terminal นะอ๋อ มันหายไปละ ก็คืออืมผมจะติดตั้งแพ็กเกจตัว Yii two Bootstrap สี่ นะครับ เนื่องจากแพ็กเกจที่มากับ Yii Framework เวอร์ชันสอง เนี่ย มันจะเป็น Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับ ผมก็ทำการติดตั้ง Bootstrap เวอร์ชันสี่ โดยใช้คำสั่งนี้ composer require yiisoft Yii two Bootstrap เวอร์ชันสี่ นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ทำการแก้ไขไฟล์ต่างๆ ตามนี้นะครับนะ front end asset app asset นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Bootstrap เวอร์ชันสี่ front end asset app asset นะครับ อันนี้ก็ใส่ Bootstrap สี่ เข้าไปนะครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไฟล์ layout main นะครับ front end view layout main php นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น Bootstrap สี่ Bootstrap สี่ อันนี้มันเป็น widget ก็เปลี่ยนเป็น Bootstrap สี่ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็มาแก้คลาสของ navbar นะครับ ตามนี้นะฮะ แล้วก็แก้ในส่วนของ Auto นะครับ แค่นี้นะครับอ่าอ่าอีกด้านหนึ่งก็คือในส่วนของ footer นะครับ ก็ทำจาก pull left ก็เป็น float left float right ซ้ายขวานะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าหน้าตาแบบแบบนี้แหละนะครับ โอเค ทีนี้step แรกเนี่ยผมดึงข้อมูลตรงนี้มา ผมก็เปิด View site index ขึ้นมา จากนั้นก็ลบข้อมูลออกให้หมดนะครับ ลบข้อมูลออกให้หมดแล้วก็ใส่ เอช สอง เข้าไปนะครับสถานการณ์ covid นะครับ ทีนี้ตัวแรก API ที่ผมจะดึงมาก็คือ API ที่เป็นรายวันนะสถานการณ์ประจำวันนะสถานการณ์ประจำวัน ก็ copy ยู อาร์ แอล มานะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ front end controller site controller นะครับ ใน action index นี่ action index นะครับ ผมก็ทำการ get content มานะครับ ไฟล์ get content แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ที่ copy มาลงไป จากนั้นก็ตั้งชื่อว่า today นะครับ จากนั้นก็เอา today มา decode JSON นะครับ ก็คือ JSON decode นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ embed อยู่ใน พี เอช พี อยู่แล้วนะครับ ก็เก็บไว้ใน today ทับเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ส่ง today ออกไปเลยนะครับ ส่ง today ออกไปที่ view index นะครับ ภายใต้ตัวแปรใหม่ที่มีชื่อว่า today จริงๆก็ชื่อเดียวกันแหละ เราใส่ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ได้นะครับ พอส่งมาที่ view index นะครับ เราก็เปิด front end view site แล้วก็ index dot พี เอช พี ขึ้นมา จากนั้นนะครับ เนื่องจากไอ้ today ของเราเนี่ย มันเป็น object เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเสียงในฟิล์มนิดนึง <laughs> อ่า คือช่วงกลางคืนก็จะวังเวงนี้นะ <laughs> โอเคนะครับ มันเป็นอ่า object ที่เป็น standard object แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียก property ของ object นี้ได้ตาม ตามตัวนี้เลยนะครับ ตาม key ของ JSON เลยครับ confirm recover hospitalize date อ่า date นะครับ new confirm อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเรียกได้หมดเลย ผมก็ทำการเรียกมาโชว์ในแบบที่เป็น card นะครับ เป็นการ์ด card บี จี warning อ่าก็คือสีส้มนะ สีส้มนะฮะ แล้วก็จัดรูปแบบออกนะครับ ส่วนแสดงผลให้มีคอมมาก็ number format ธรรมดานะครับ นี่ number format ก็เอา confirm มาใส่ recover มาใส่นะ hospitalize นะครับ แล้วก็ death เสียชีวิต ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ echo ธรรมดานะครับ อันนี้ดูโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะแชร์ไว้ที่ GitHub แล้วกันนะครับ โอเค แชร์ไว้ที่ GitHub ให้นะฮะ อันนี้คืออันแรกนะครับ ง่ายไม่มีอะไรนะฮะ น่าเสียดายวิธีการทำเนี่ย <laughs> อัดหน้าจอมืด โอเค อันที่สองนะครับ เราก็ใช้ไฟล์ไฟล์ get content เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการดึงข้อมูล เราดึงได้สอง ได้หลายแบบนะ ได้หลายแบบ อันนี้ก็ไฟล์ใช้ไฟล์ get content หรือเราจะอาจจะไปใช้ curl ก็ได้ ก็เท่ขึ้นมาอีกแบบนึงนะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เช็ค error อะไรเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็อาจจะไปเขียนเพิ่มเอาแล้วกันนะครับว่าถ้ามัน อ่า error มันมี exception นี่ก็ อ่า ให้มันไม่ให้มันโชว์กราฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เขียนเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ โอเค ตัวที่สองที่เราดึงมานะครับ ก็คือตัวนี้รายการสถานการณ์ตามช่วงเวลาเนี่ย ก็ตั้งแต่ หนึ่ง มกรามาใช่ไหมฮะ มันจะมีอยู่ สี่ ข้อมูลที่ ที่เราจะมาแสดงผล อ่า ตัว ตัวแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งเพิ่มก็คือแพ็กเกจตัวนี้ครับ On Motion นะ Apex Chart นะครับ Apex Chart นะวิธีติดตั้งก็คือพิมพ์คำสั่ง composer require นะครับ on motion ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คืออ้างอิงมาจากหน้าเว็บของกรมควบคุมโรคนะครับ เขาก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผม inspect ดูนะครับ ก็เห็นว่าเขาใช้ Apex Chart อยู่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ผมใช้พวก Highcharts พวกพวก Highcharts ดี สาม เจ เอส อะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็น Apex Chart ก็แกะนิดแกะมานะครับ เขาก็จะมี data table มาด้วยนะครับ เนี่ย Apex Chart นะครับ โอเค พอเรารู้ว่าเขาใช้ Apex Chart เราก็ติดตั้งแพ็กเกจ ซึ่งในตอนที่เราติดตั้งแพ็กเกจเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีพวก อ๋อ มัน มันอยู่ใน มันอยู่ใน terminal ของ อ่า มันหายไปละ ก็คือมันจะมีแพ็กเกจของพวก เอ็น พี เอ็ม พวก Node นะ มี Vue.js อะไรพวกเนี้ยติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้โปรเจกต์ของเรามันไฟล์มันเยอะขึ้นก็ได้นะครับ โอเค พอเราติดตั้ง อ่า Apex Chart เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทดลองนะครับ เอา Copy พวกเนี้ยไปไว้ในใน Front end view site index นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนข้างล่าง ก็ทดลองอให้มันแสดงกราฟออกมาก็แสดงได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลนะฮะ อันนี้วิธีการ นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้อันนี้เรายังไม่ได้โชว์ วิธีการดูข้อมูลนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อมูลมันมาเป็นเซตของ JSON ตัวนี้ แต่ว่าตัวข้อมูลมันอยู่ที่ตัว key ที่เป็น data นะเป็น attribute นี้ data ฉะนั้นแล้วใน data เนี่ยมันจะเป็นมีเซตของข้อมูลอยู่ คือตัวเนี้ยนะครับนะถึงตรงนี้เลยนะถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีชุดของ Data ก็จะมี date มี new confirm new recovery เอ่อ new recover new hospitalized new date นะแล้วก็ confirm recover hospital date คือตัวที่เราจะเอามาโชว์ในกราฟเนี่ยก็ควรที่จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นเป็นจำนวนสะสมนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับจำนวนสะสมขึ้นมา เป็นกราฟขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับ โอเค พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้ว แล้วเราจะเอามาทำยังไง step แรกนะครับ ผมก็ใช้ method เดิมนะครับ ไฟล์ get content timeline เข้ามา ผมใส่ในตัวแปร timeline มันจะเป็น string ค่ายาวๆ จากนั้นเราก็ทำการ decode มัน decode JSON เราก็จะได้ JSON object เป็น timeline หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลมาวน loop อ่าลักษณะข้อมูลก็คือหนึ่ง หนึ่งเซตนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยหนึ่งเซตหนึ่งเซตเราจะได้ค่าอะไรบ้างก็คือค่า date ค่าวัน ฉะนั้นแล้ววันเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันในทุกๆอัน ก็คือสี่ สี่ชุดข้อมูลเนี่ยวันจะต้องเหมือนกันนะครับ ผมก็ตั้งตัวตั้งชื่อตัวแปรมา สี่ ตัวนะครับ เป็น data นะฮะ confirm recover hospitalize แล้วก็ date นะครับ เป็น array นะเครื่องหมายนี้คือ array แต่ทุกตัวเป็น array ทีนี้เราก็มา assign array ตัวที่ x นะครับ array ตัวที่ n array ตัวที่ที่ที่ n เนี่ย loop แรกนะครับ เราเอา timeline ที่เป็น standard object JSON เนี่ย เอา data มา loop นะฮะก็คือเอาเอาตัวเนี้ย data ตัวเนี้ยมา loop เราก็จะได้เซตข้อมูลเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ โอเค ชุดแรกนะครับ item date จะเห็นว่า item date ทุกตัวมี date เหมือนกันเลยนะ ก็คือวัน นะฮะ มีเดทเหมือนกัน จากนั้นตัวข้อมูลที่แสดงผลเนี่ย มันถึงจะต่างกัน ก็คือเป็น integer หมดเลย ก็คือเป็นจำนวนเต็มจำนวนคนนั่นแหละนะครับ ไม่คงไม่มี ศูนย์จุดห้า คนนะฮะ สองจุดห้า คนไม่มีนะ ก็เป็น integer เป็นจำนวนเต็ม เต็มบวกนะในที่นี้นะครับ นั่นก็จะจะ assign ค่าไปเรื่อยๆ วันนี้เรื่อง confirm กี่คน วันนี้เรื่อง recover กี่คน วันนี้เรื่อง hospital กี่คน วันนี้เรื่อง death กี่คนนะครับ จากนั้นเราก็มาเรียงใหม่นะครับ เพื่อเอาไปใส่ในในกราฟนะครับ ใส่ในกราฟนะครับ ก็เรียงสี่ชุดข้อมูลนี้นะครับ เอามาใส่ในไทม์ไลน์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งไทม์ไลน์เนี่ยออกไปให้ view นะครับสำหรับ view จะอยู่ที่ front end view site index นะครับ สิ่งที่ผมแก้นะครับ แก้ไขก็จะมีไม่กี่ที่นะสองสามที่นะครับ อย่างแรกก็คือ type นะ เป็น area width ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ series ก็เป็น timeline แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่น เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะ display เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือสอง สองชุดข้อมูลที่เราสามารถที่จะดึงมาเขียนโปรแกรมเพื่อแสดงผล อาอาจจะเป็นในเว็บของหน่วยงานหรืออะไรเงี้ย ก็ก็ลองทำดูนะฮะ เอาไปทำได้ เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นี่เป็นภาพรวมนะครับ จริงๆก็น่าเสียดายตอนที่ผมทำเนี่ย หน้าจอมันมืดนะฮะ มันก็เลยไม่เห็นภาพ อันนี้ผมก็ <laughs> มาอัดสรุปย้อนหลังให้ดูนะครับ โอเค ทีนี้มันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือตัว ตัวนี้ครับ ข้อมูลแต่ละเคสนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลรายจังหวัดด้วยนะครับ มีจังหวัดด้วย มี nation ด้วยนะครับ nation ก็คือสัญชาตินะฮะ มีอายุ มี gender นะครับ เพศเนี่ยก็น่าสนใจ ซึ่งเราสามารถนำมาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาประมวล นะก็อย่างเช่น อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นเดี๋ยว step ต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยว <laughs> วิดีโอชุดนี้ก็คงคงคงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใน step ต่อไปเนี่ยเราอาจจะพูดถึงในเรื่องของการทำ GeoJSON นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็โชว์แผนที่ประเทศไทยขึ้นมานะฮะซึ่งไฟล์ Polygon นี้นะครับ เป็นลักษณะของ GeoJSON นะครับ เป็น Polygon ที่บันทึกอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลที่เราใช้คือ MariaDB ซึ่ง MariaDB เวอร์ชัน สิบจุดสาม เนี่ย support ในเรื่องของ GeoJSON นะครับ มีฟังก์ชันที่ เขาเรียกว่า query ออกมาแล้วเป็น เป็นเวกเตอร์ได้นะครับ เป็น polygon นะครับ ได้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามา map กันกับตัวข้อมูลนะครับ ว่าสมมุติว่า ไอตัว polygon จังหวัดอุบลอย่างเงี้ยนะครับ เอามา map กับข้อมูลว่า อ่ามันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย ซึ่งสีสันแต่ละสีก็จะบ่งบอกถึง ความถี่นะครับว่า จังหวัดไหนความถี่เยอะจังหวัดไหนความถี่น้อยครับก็คือผู้ป่วยเยอะผู้ป่วยน้อยนั่นเองนะครับ เราก็จะมีตัวแจกแจงความถี่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวแผนที่ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ Leaflet นะครับ Leaflet ในการ implement ออกมาเป็นแผนที่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Google Map เนี่ย เราจะต้องไป register app ต้องไป generate API token key อะไรพวกเนี้ยมัน วุ่นวายมากนะครับ แล้วก็ก็ใช้ Leaflet นะครับ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวคง คงว่ากันต่อใน ใน step ต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้พาทุกท่านนะครับในการเขียน ดึง API นะครับ ซึ่ง มีคำถามของเพื่อนๆนะครับ ถามมาว่า เราสามารถดึง API ของกรมควบคุมโรคมาแสดงผลได้ไหมนะครับ ผ่าน Yii Framework นะครับ ผมก็ สามารถที่จะดึง มาแสดงผลได้นะครับ ในส่วนของ พี เอช พี Framework ที่มีชื่อว่า Yii Framework เวอร์ชันสอง นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม ช่องฮะ ก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้ามันคลิปมันดีก็แชร์แชร์กันไปนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผม ในส่วนของการ อัปเดต นะฮะในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ เพิ่มเติมต่อไปนะครับ ก็มีประเด็นอะไรที่อยากให้ ให้ทำเพิ่มเติมยังไงก็ก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ คือถ้ามี API เนี่ยเราสามารถเอาไปทำหลายอย่างได้นะครับ เอาไปทำเป็นแอป mobile app อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ค่อยว่ากันต่อ นะครับ ใน step ต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ